เคยสงสัยไหมคะ ว่าอาหารเช้าสไตล์ชาวใต้เป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเสน่ห์ของอาหารเช้าเมืองตรังที่ร้านภาสินี ซึ่งกำลังสร้างชื่อด้วยเมนูติ่มซำทะเลสุด exclusive จุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ติ่มซำอาหารทะเลสดใหม่จากอ่าวกันตัง และเมนูที่แนะนำปลากระพงนึ่งบ๊วย กุ้งราดมะนาว ปูดำนึ่งมะนาว รสชาติที่ผสมผสานความเป็นจีนและความสดของทะเลใต้ เรื่องราวสุดประทับใจ คุณอาม่าชนาภาวัย เจ็ดสิบห้า ปีเจ้าของร้านเล่าว่าแนวคิดนี้เกิดจากการนำจุดเด่นของภาคใต้มาสร้างสรรค์เป็นเมนูพิเศษทำให้ร้านยังคงยืนหยัดท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างน่าทึ่ง ในส่วนของราคายังเป็นมิตร ติ่มซำทั่วไปเข่งละ ยี่สิบห้า บาท เมนูซีฟู้ด หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท อาหารตามสั่งเริ่มต้น ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ทางร้านเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ทางร้าน